ครับพี่น้องนี่ฮะ ไปหาปลาขอนมาอีกนะครับปลาขอนปลาจูภูเขาเนี่ย
วิวมากนะครับ นี่ครับปลาจูภูเขา
เออถ่ายที่สัตว์ดีนะแล้วก็มีปลาโดดอันนึงนะครับดู
มันเขาเรียกว่าปลาหลวดแล้วเนี่ย
อืม
นี่ล่ะ
นะครับพวกปลาปุ่งเออ แล้วก็อะไรปูแล้วก็ปลาไหลนะครับเนาะ อาจารย์อย่าไปเรียนดิดิ
แล้วก็มีกุ้งนะครับ
กุ้งมังกร
กุ้งกุ้งกุ้งอ่ะ
อืม
กุ้งหลวง
ปลาช่อน
เดี๋ยวมนจะไปมีเดี๋ยวมนจะไปไปคั่วนะครับดูดิ คือแบบ
วนมานั่นของนั่น
เอาไปปล่อยดิ
คือว่าเนื้อมันอารมณ์อะไรหรอกปลากินน้ำเหลว
หน้าผมก็จะตกหาหนึ่ง
กินเนาะหมกไตเงอ มันอยู่ในปืนเนอะมันกินเนาะ อ่ะว่างเยอะขำกินเนี่ยกินนะ
กินอ่ะในกำดูเลย
กินนะ
เออนั่นอืม อืม
แล้วก็
ครับ
นั่น
บอกปลาดุก
โอ้คำรู้
นี่ปลาเลียนพอบอกว่าบอกว่าลองเทสดูนะ เออเงียบมาเงียบมา แล้วก็มันมีอ่าเขาเรียกว่าว่าปลาดุกกินปลาไหลหรือเปล่านะครับ เออมา กินเอาไปอันนั้นได้ป้อเจ้าอย่าอ่อยดิดิ อันนี้มัวเรากำลังเลี้ยงปลาไหลนะครับนี่ เห็นบ่เห็นบ่อนมันไหม
เฮ้ย
นี่ปลาไหล
เวียดเลยเวียดเลย
บ่อนปลาไหล เอามาปล่อยปลาไหลไม่ใกล้
ปล่อยอ่ะ
มันก็จะเอาไปคั่วกินนะครับพี่น้องอร่อย
ว่าปลาลูกเนี่ยจางปั่นมาอยู่
นี่ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่อร่อยมากครับ
ฮันล่างเนี่ยกิน
เออนั่นขึ้นดีกว่า
ปลาขอนปลาขอน ครับพี่น้องทำอย่างนี้เสร็จนะครับมันก็จะเอาไป เอาไปผัดน้ำมันนะครับเอาไปผัดน้ำมันแล้วก็กินกับข้าวเหนียวก็ไล่หรือว่าข้าวเจ้าก็ไล่นะครับนี่ ใส่โลมกันหลายๆอย่างแล้วก็จะมีกุ้งพอจะมีอะไรเลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปผัดน้ำมันกันก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกันตอนกินนะครับพี่น้อง ดูนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มากิน อ่าปลาจูภูเขานะครับ
ปลาจูนาปลาจูเขาเออ
ปลาจูนาเออแล้วก็ คั่วใส่ใบลักซูครับนี่ครับ
อืมอ่ากินเลย
นี่ครับ มีกุ้งนะครับ
กินเลย
มาเลยครับ
แซ่บๆกินเอาข้าวสวยเนาะ
ครับกินกับข้าวสวยนะครับ
มันคือเรื่องมาก
วันนี้พี่มนต์เขาไม่กินด้วยครับ
มันยังไม่หิว
ครับพี่มนต์เขายังไม่หิวครับเขาเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้ครับ โอเคครับ อืม อืม เห็นแล้วครับ อืม มีพริกแล้ว อืม
ชื่อต้องเรื่อยๆอยู่ครับเนี่ย ถึงไปหามาครับ อืม นะครับกุ้งครับ อืม
ลงไหนคลิปไงฮะ
อืม
หืม
โอเค อืม หอมมากครับ กินกับผัก อร่อยครับ
หน้าปลาคือคำแพ้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
มันนี่นะมาปัง
อืมน้อง
ผมตังมา
อืมผมว่าไม่ตัง
มันเปี้ยง
อืม
ซึ่งน้ำใจของน้ำน้อยเนาะ
อืม
น้อย
อืม ตัวใหญ่ครับ
อืม หวานอ่ะ
โอ้โห มาปังครับไปเอาพริกมาอีกครับ
อันน้ำหนาวอย่างหมดเลย
นะครับ สุกมากครับนะครับ
อันนี้เพชรน่ะ
อืม หอมครับ <coughs> หอมมากเลยครับ หอมมันก็อร่อย นะครับ อืม นาทีหลังมันก็
อันมือยังก็ไป หาโป้มเนี่ย หางอ่ะ มาถ่ายแค่เนี่ย
อืม
แล้วลูกว่าอ่ะ อืม ก็รับนี่ อืม
เอาให้แมว ปลาลำ เอามาบัง ปลาไหล
อืม
<laughs> ได้ไปปลาไหลอยู่ตัวนึงครับ
อืม อืม แล้ว อืม
นี่น่ะ
พ่อมา กุ้ง นั่น
กลับมา สุดยอดครับ
ปลา กุ้งในขึ้น อืม
โอเคครับพี่น้องครับ
อืม
ผมก็ผมกับหมอปังก็จะจบคลิปไว้ซ้ำนี้เลยครับ สำหรับปลา ปลาคั่วนะครับ ปลาจูนาคั่วครับใส่ใบลักซูครับก็อร่อยมากครับหอมมาก ครับ ผมกับหมอปังก็จะเล่าพี่น้องไว้ก่อนนะขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหน่อยนะครับ กับ หมอปังนะครับน้องพี่มดทั้งหมดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ